นิทานเรื่อง อากาศ ปุ้มลองทายปัญหานี้ดูนะจ๊ะ อะไรเอ่ย อยู่รอบตัวเรา ผ่านเข้าไปในตัวเรา แล้วก็ผ่านออกมาได้ ต้อมถาม เอ อะไรจ๊ะ ปุ้มทำท่างง ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสด้วยนะ ต้อมแนะ จับได้ไหม ได้สิจ๊ะ ปุ้มลองโบกมือไปมาสิ รู้สึกอย่างไรบ้าง ปุ้มโบกมือไปมา แล้วพูดว่า อ๋อ รู้แล้ว อากาศใช่ไหม ใช่แล้วจ้ะ เก่งจัง ต้อมชม อากาศมีอยู่รอบตัวเรา อากาศมีอยู่ในน้ำ อากาศมีอยู่ในดิน อากาศมีอยู่ทุกที่ แต่จำนวนไม่เท่ากัน ต้อม เรามาช่วยกันคิดสิว่า อากาศมีประโยชน์อย่างไร ปุ้มถาม ช่วยให้คน สัตว์ พืช มีชีวิตอยู่ได้ เพราะมีอากาศหายใจ ต้อมตอบ อื้อหือ อากาศในบริเวณสวนนี้ทำให้เรารู้สึกสดชื่นดีจริง ต้อมอุทาน ต้นไม้ช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ แต่เครื่องจักรเครื่องยนต์ทำให้อากาศเสีย เกิดภาวะมลพิษ ปุ้มอธิบายเพิ่มเติม ดังนั้นเราควรช่วยกันปลูกต้นไม้มาก ๆ เพื่อให้อากาศดี ทั้งสองคนพูดพร้อมกัน